โหนกเป็ดลืมเลยอะ น่าจะ นก นกมาก นั่นแหละช่องนั้นเลย มันไม่กัดพี่ไง มันไม่ได้กัดพี่สุดจัดกว่ามึงไง ปลายตีนนี่แม่งกัดปลายคันเลยอะโห เล็กกว่าหอยเว็บเนาะ มันกินเลยละกัดอย่างเงี้ย หนาวน้ำนูน มันกินเลยละกัดอย่างเงี้ย หนาวน้ำนูน เอ้ย สายวิ่งเลยเนี้ย อันนี้รถสายวิ่งเลยอะพอเห็นนูนมาแต่ไกลเลยอะ อุ้ย โห เห็นมันนูนมาแต่ไกลแล้วไง เตรียมรถสายรอแล้วสายวิ่ง <laughs> มาแล้วครับ เต็มคาราเบลตัวนี้ JYGum นะครับ เดี๋ยวนะครับ อะไรอยู่ในปากอุ้ย เลย สั่งไอ้เว็บหาถ่านรอเลย โอ้นี่นะครับอะไรอยู่ในปาก สีเหลืองนะตัวนี้ น้ำนูนมาแต่ไกลนะครับ ของใครใหญ่กว่ากันวะ นุ่ม นะ โอ้ ได้เรื่องแล้ว คอกเดียวกันจะเทไม่ใหญ่กว่าได้ไงวะ โดดทำไม นี่ไงโดดทำไมอ่ะ นี่ไงโดดทำไมอ่ะ ติดมันหลุดตรงนี้ ไอ้ตรงข้างหลังเรานี่แหละ ไม่มีที่ปล่อยเหยื่อเลยอะ ข้างหลังไม่โล่งอะ ไม่มีที่สะบัดเหยื่อเลยอะ หุยตบแล้วนุ่มตบแล้ว ตบทิ้งแล้ว กำลังจะบ่นว่าเงียบๆตบเลยบุ๊บเลย นี่นี่วิตากำลังจะบ่นว่าเงียบๆตบเลยบุ๊บเลย นี่นี่วิตามมาวะ โอ้ยกัดไม่โดน โอ้ย แม่งตามมากัดใกล้ๆเลย กัดไม่โดนสักตุ๊บเลย กัดยังไงของมันวะ หึไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอะไรล่ะ โหหยุดรอแล้วแม่งซ้ำด้วยอ่ะ ทีแรกไม่โดนไว้หยุดรอ ไม่ใช่กับคนละตัวกับข้างหน้าเลยนะนุ่ม ข้างหน้าเมื่อกี้ใกล้ๆเลย อย่าโดดอย่าโดดเสี่ยววะ เต็มคาราเบล มาอีกตัวแล้วครับ แต่ตัวเมื่อกี้กัดใกล้ๆนะน่าจะคนละตัวกัน โอ้โหตัวนี้กัดไกล ซ้ำเลยกัดไม่โดนแล้วซ้ำ หยุดเรือหยุดเหยื่อล้อดูดเลยครับ กินลึกนะ ปลดยากครับกินลึก ไม่ทีแรกมันทักก่อนไง ตุ๊บตรงไกลๆแล้วมันเสือกมาตุ๊บตรงหน้าไง พี่ก็นึกว่ามันตามมา แต่พอย้ำเข้าไปที่ไม่ใช่ตัวนี้ อ๋อมันมีปลาเล็กเฮ้ย อ๋อมันมีปลาเล็กเฮ้ย สายไม่วิ่งวะ มันนอนน่ะ หุยจะหลุด จะหลุด สายไม่วิ่งอะมันนอนนะ อันนี้ใกล้หลุดแล้วอุ้ยหลุดเฮ้ยหลุด เชี่ยหลุด หลุดได้อยู่ ว่าแล้วมันมิน
ได้ช็อตแน่อะ
โอ้โห ข้างลิงเลยอะ นั่นเอาอีกตัวแล้ว ดูด้วย ข้างลิงเลยอะ นั่นเอาอีกตัวแล้ว ดูด้วย ที่เดิมเลย ได้ ที่เดิม โห ตัวนี้เต็มคาราเบล มาไงเนี่ยตัวเนี้ย ที่เดิมกับตัวเมื่อกี้เลยครับ เต็มคาราเบล จะขนาดนั้น นั่นเอาอีกเกี้ยวเอาอีกเกี้ยว นั่นเอาอีกเกี้ยวเอาอีกเกี้ยวนุ่ม ไอ้เชี่ยติดกิ่งไม้ด้วยจะหลุดไหมเนี่ย เอาละครับน้ำนุ่มมายืนตีไม่เอานะครับผมมาไม้เดียว <laughs> เอาแล้วนะนุ่ม เอาแล้วครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เอาแล้วผมไม่ไปแล้วตรงนั้นผมอยู่ตรงนี้แหละ
พุ่มเดิมด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับ ดูนะ
ย้ายใหม่คือว่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้อง <laughs> มันไปตีเรียกปลาให้พี่ <laughs> ซื้อไอ้นั้นมาใส่เว้ย กระจกหน้าอย่างรถพี่อะ มันจะช่วยกันแมลง มันจะ กลางไรกลางนา หมดเวลาแล้วตะวันตกดิน
ตกปลาครับอาจารย์ มาตอนไหนครับ
กลับบ้าน
อ๋อ ที่เอง
วันนี้ได้เต็มคาราเบลไว้3-4 ตัว สะใจ
95